เพื่อผลตัวเร็วเพิ่มความสามารถในการเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์สั่งซื้อโปรตีนปลาเข้มข้น SPC ตอนนี้บริษัทสมาร์ทเบลอ,อนำโปรตีนเข้มข้นสกัดจากปลา SPC มาให้ทางออกที่ดีเพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างสมบูรณ์แยกธาตุจากปลาน้ำจืดใช้เทคโนโลยีการหมักด้วยจุลินทรีย์แอนซา์พิเศษทําให้เกิดส่วนผสมที่มีคุณค่าทางโภชนาการเสริมด้วยปริมาณกรดอะมิโน,โนและความหนานแน่นของสิ่งมีชีวิตสูงกว่าโปรตีนจากปลาทั่วไปถึง8เท่าผลิตภัณฑ์นี้ให้สารอาหารล่า คบบทวน พิลมิกฟูลวิกจุดอินซีตันทานโรคและสารประกอบอินทรีย์ที่จำเป็นสำหรับพืชด้วยเหตุนี้รากจึงแข็งแรงเป็นพิเศษแต่แขนงเพิ่มความสามารถในการออกดอกและผลและเติบโตอย่างรวดเร็วโปรตีนเข้มข้นจากปลา SBC เป็นทางเลือกสำหรับต้นไม้หลายชนิดโดยเฉพาะต้นพริกไทยกาแฟทุเรียนส้มส้มโอบริษัทสมาร์ทไบโอติดหนึ่งใน10แบรนด์อินทรีย์ซื่อดังของประเทศในปี2565ผลิตภัณฑ์ของแท้ติดต่อเราตอนนี้เพื่อสั่งซื้อ